สวัสดีครับ อาจารย์ที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ พบกับผมนะครับ ทางช่องฮาร์ท นกเขาใหญ่นะครับ วันนี้ผมเอาตัว A.T.M นะครับ แล้วก็ BM นะครับ ออกมาซ้อมนะครับ A.T.M เพิ่งลงดินครั้งแรกนะครับ ที่มาจากประเทศมาเลเนาะคือวันนี้นะครับ ผมจะพามาลงดินครั้งแรก ไม่รู้ว่าจะขันหรือไม่ขันนะครับ แล้วก็เจ้า GM ก็เหมือนกันครับเพิ่งออกจากบ้านมานะครับเพิ่งออกจากบ้านมาครั้งแรกแล้วก็ลงดินครั้งแรกเพราะว่าช่วงที่ผมนำเข้ามาเขาถ่ายขนครับ แล้วก็ถ่ายขนเพิ่งเต็มเนี่ยนะครับ ผมให้ดูครับ นี่ครับ นี่ครับบริเวณที่ผมเล่นครับ ตรงนี้ก็เคยเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ที่ตอนนั้นเจ้ามหาเฮงมา เสียชีวิตตรงนี้นะครับ เนื่องจากมีหมามานะครับ ตรงนี้ผมก็เล่นประจำนะครับ มาซ้อมประจำ นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ บรรยากาศที่โล่งครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีนกป่ามาขันอยู่นะครับ ตรงนั้นไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า ผมจะใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงมาติดตามผมอีกทีนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ ผม เดี๋ยวยังไงไปดูกันเลยครับ